รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ เพิ่นก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซ พร้อมทั้งย้ำว่าจะได้เปิดตามกรอบเวลาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการแน่นอนค่ะ ดอกเตอร์ทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดบึงกาฬตรวจเยี่ยมและก็ติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลไคศรีอำเภอเมืองบึงกาฬค่ะ โดยโครงการนี้ก็เป็นโครงการสร้างสะพานระหว่างประเทศจากฝั่งไทยไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเฮานะคะ สปป.ลาวค่ะ โดยจากการติดตามโครงการเนี่ยเพิ่นก็ได้บอกว่ารู้สึกดีใจแทนพี่น้องประชาชนที่ได้มีจุดเชื่อมโยงกันถึงเรื่องความสัมพันธ์ประเพณีและก็เศรษฐกิจค่ะ
ค่ะ ซึ่งคาดหมายว่าประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทั้งสองประเทศก็จะได้ไปมาหาสู่กันค่ะ ทั้งความสัมพันธ์ประเพณี การขนส่งสินค้าและการท่องเที่ยวนะคะ ก็จะสร้างมูลค่าและความเจริญเนี่ยให้เกิดขึ้นที่นี่อย่างมากมายค่ะ ส่วนปัญหาอุปสรรคเท่าที่มาติดตามนะคะ ก็ถือว่ามีน้อยค่ะ งานที่ทำก็ต้องถือว่าดำเนินไปได้ได้มากพอสมควร ซึ่งหากมีปัญหาก็จะอำนวยให้มีการแก้ไขและเดินหน้าด้วยความรวดเร็วตามกรอบที่กำหนดค่ะ สำหรับความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่ ห้า บึงกาฬบริคำไซค่ะ งานก่อสร้างในฝั่งไทยทั้ง สาม ตอน ได้แก่ตอนที่ หนึ่ง งานถนนฝั่งไทย ผลงานรวมได้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าเร็วกว่าแผน หนึ่งจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนที่ สอง งานถนนฝั่งไทยและด่านพรมแดน ผลงานรวมได้ สามสิบเจ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ช้ากว่าแผน หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และตอนที่ สาม งานสะพานข้ามแม่น้ำโขงฝั่งไทย ผลงานรวมได้ สิบห้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ช้ากว่าแผน ลบ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางแขวงทางหลวงบึงกาฬนะคะ ก็ได้ยืนยันว่าการก่อสร้างทั้งหมดก็จะแล้วเสร็จตามแผนในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะได้เปิดใช้งานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการเพิ่มขีดความสามารถ
ค่ะ
ในด้านการแข่งขันบ่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ
อ่า
อุตสาหกรรมรวมถึงการท่องเที่ยวนำเนาะค่ะ
ใช่ ก็จะได้ข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างสะดวกสบายไปช้อปปิ้งไปเที่ยวเนาะ
ค่ะ ค่ะ เก็บตังค์ไว้รอเลยปีหกเจ็ดเจอกัน
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ